PS5 ราคารีเซล หลบหน่อย นาฬิกา Swatch มาแรงกว่า จะบอกว่าวงการรีเซล หรือการซื้อมาขายต่อนั้น ได้ครอบคลุมแทบจะทุกวงการ กับสินค้าอะไรก็ตาม ที่ไม่ได้เป็นสินค้าควบคุม และมีความต้องการอย่างสูง หรือจะพูดเอาให้ง่ายๆ ว่าสินค้าที่ไม่ได้มีความจำเป็น กับการดำรงชีวิตนั่นเอง ถึงไม่มีใช้หรือไม่ได้ครอบครอง ก็ไม่ได้ส่งผลให้การดำเนินชีวิตแย่ลงแต่อย่างใด กับสินค้ากลุ่มฟุ่มเฟือย ซึ่งในฝั่งเกมเมอร์ก็คือเครื่องเล่นเกมอย่าง PS5 ถ้าหากใครที่ได้ตัวเครื่องมาแล้ว และจะตั้งราคาขายต่อที่ราคาเท่าใด ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ขายและผู้ซื้อที่ตกลงกัน แต่ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่ประวัติศาสตร์ในวงการรีเซลต้องบันทึกไว้กับการเปิดให้เข้าคิวจองซื้อกับตัวนาฬิกาแบรนด์ขวัญใจวัยรุ่นอย่าง Swatch ที่ได้ร่วมมือกับแบรนด์นาฬิกาสุดหรูกับยี่ห้อโอเมก้าที่ได้เกิด product ใหม่ขึ้นมากับตัวนาฬิกาคอลเลกชัน Speedmaster MoonSwatch Collection นั่นเอง เมื่อมีคำว่าคอลเลกชันแสดงว่าไม่ได้มาเพียงแค่แบบเดียว แต่มาด้วยกันแบบ สิบเอ็ด แบบเฉดสี ตามสไตล์เอกลักษณ์ของนาฬิกาแบรนด์ Swatch ที่โดดเด่นด้วยเรื่องเฉดสีอยู่แล้วนะครับ แถมยังดูถึงความแข็งแกร่งตามแบบฉบับของโอเมก้าและเฉดสีเหล่านี้ก็แทนที่ชื่อด้วยชื่อของดวงดาว เช่น สีเทาเข้มกับ Mission to Mercury คือสีของดาวพุธ สี Power Pink กับ Mission to Venus คือสีของดาวศุกร์ และก็ยังมีอีกถึง เก้า เฉดสี ซึ่งในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ คอลเลกชันชุดใหม่เหล่านี้ก็จะวางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลก ซึ่งประเทศอื่นๆในโลก หลายคนก็ได้จับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้ว และประเทศไทยเองก็ควรที่จะเป็นเช่นนั้น กับสถานที่เปิดจอง สาม ห้างดัง ที่มีช็อป Swatch อยู่ คือที่ icon siam siam paragon และก็ที่ central world ลืมบอกเพื่อนๆไป กับตัวราคาของแต่ละเรือนในคอลเลกชันนี้ คือมีราคาไทยอยู่ที่เรือนละ แปดพันเจ็ดร้อย บาท และทาง aconztv เองก็ได้เฝ้าดูความเคลื่อนไหวของตัวนาฬิการุ่นนี้กับราคารีเซลมาสักระยะแล้วนะครับ และถ้ามาดูราคาขายแยกเดี่ยวกับสียอดฮิตเทาเข้มกับ Mission to Mercury ที่ราคาแค่เรือนนี้ก็มีการปั่นสู้ราคากันไปเกือบจะ หนึ่งแสน บาท จากที่ราคาปกติในไทยคือเรือนละ แปดพันเจ็ดร้อย บาท เรียกว่าสร้างผลกำไรให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของได้ระดับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว และถ้าเทียบกับฝั่งเกมเมอร์อย่างเครื่อง PS5 นั้น เรียกว่าตลาดความนิยมสินค้าฟุ่มเฟือยกับเครื่องประดับ เช่นนาฬิกานั้นมีตลาดที่กว้างกว่ามาก แต่ก็คงเอามาเทียบกับเครื่องเล่นเกมคอนโซล PS5 ไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่รุ่น limited แต่ตัวนาฬิกา Swatch รุ่นนี้จะบอกว่า limited หรือไม่ limited ก็ต้องนำมาวิเคราะห์กันเองนะครับ กับตัว Speedmaster MoonSwatch Collection นี้ เพราะหากดูราคารีเซลที่มันพุ่งแรงขนาดนี้ มันก็น่าคิดใช่ไหมครับ ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคน แต่ถ้ามันมีจำนวนจำกัดจริง ก็ต้องมาเทียบกับเครื่องเล่นเกม PS4 ตัวรุ่น Dragon Quest Loto Edition ที่วางจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด กับราคาประมาณ สี่หมื่น เยน หรือคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่ปัจจุบันกับปี สองพัน ศูนย์สองสอง เครื่องตัวรุ่นนี้ก็พุ่งทะยานไปที่ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ไปเรียบร้อยแล้ว ก็กำไรระดับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน อย่างนี้ถึงจะสมน้ำสมเนื้อกันหน่อย แต่ดูแล้วมันก็ยังแพ้กับความนิยมของคนทั้งโลก ที่ทุกเพศทุกวัย ต่างก็อยากจะได้เป็นเจ้าของ อย่างเช่นนาฬิกาของ Swatch รุ่นนี้ ที่ราคารีเซลขายต่อนั้นไม่ต้องใช้ระยะเวลาสร้างมูลค่าเลย เพราะการเปิดตัวเพียงแค่วันแรก ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ราคาก็พุ่งทะยาน และฟันกำไรในการขายได้ระดับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใช่ไหมล่ะครับ และกำไรที่มหาศาลกับราคาขายต่อขนาดนี้ ยื่นมือมาให้ถึงประเทศไทย ไม่ต้องบินไปซื้อ หรือฝากใครซื้อถึงต่างประเทศ ให้ยุ่งยากนั้น ก็คงหนีไม่พ้นเหล่าพ่อค้าแม่ค้ารีเซล ระดับมืออาชีพ ที่มีทีมงาน หรือสายสัมพันธ์ในเครือข่าย ของวงการนี้แบบเข้มแข็ง ที่จะไปวงการไหน พวกเขาก็มีความสามารถในการต่อคิวเข้าซื้อได้มากกว่าคนปกติทั่วๆไป และ aconztv ก็ลงพื้นที่ทำข่าวกับตัวนาฬิการุ่นนี้เมื่อประมาณช่วง สิบโมงเช้าของวันนี้นะครับ ถึงจะสายหน่อย และก็มีการประเมินที่พลาดไปมากกับความต้องการในไทย กับตัวนาฬิการุ่นนี้ และเมื่อมาถึง siam paragon ก็ต้องตกกระจายนะครับ ว่าโดนยกเลิกการจำหน่ายไปแล้ว ตามสถานการณ์ที่เพื่อนๆเห็นกัน ก็มีการออกมาชี้แจงจากทางห้าง และจากที่สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ที่ได้เกิดปัญหาในการยกเลิกในครั้งนี้ ทางทีมงานบางคนก็ได้บอกว่ามันมีปัญหาเรื่องของการจัดคิว ที่ไม่สามารถจะแจกบัตรคิวได้ หรือจะเป็นเหตุผลเรื่องของความปลอดภัยต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ตามที่ได้แจ้งประกาศออกมา ซึ่งผู้ซื้อหลายคนที่รอคอยมาตั้งคิวรอ ตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนวาน ไม่ผิดนะครับ เมื่อคืนของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม อาจจะต้องรู้สึกผิดหวังไปตามๆกัน ส่วนทางด้านช็อป Swatch สาขาอื่นๆล่ะครับ อย่างเช่นตัวห้าง central world ก็ถึงกับต้องปิดหน้าร้านชั่วคราวเลยทีเดียว และก็ยังมีผู้คนที่ยังไม่ทราบข่าวว่ามีการยกเลิกการจำหน่ายไปแล้ว ถึงจะเป็นเวลาเที่ยงไปแล้วก็ตามนะครับ และมาดูกันที่ห้างสุดท้าย ก็คือห้าง icon siam ของตัวช็อป Swatch นั้นก็ปิดร้านลงเช่นกันในวันนี้นะครับ เหมือนกับที่สาขา central world นั่นเอง และรู้สึกจะมีการเก็บตัวสินค้าตัวรุ่นนี้หรือตัวโชว์ออกไปแล้วด้วยนะครับ เหมือนกับทางห้าง siam paragon ที่ได้เก็บตัวโชว์ออกไปแล้ว และสิ่งนี้เองก็ทำให้ประชาชนไทยอีกหลายๆคน ยังไม่รู้หรือไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมมันถึงต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น กับเพียงแค่การขายนาฬิกาเอง ถึงขั้นต้องปิดช็อปชั่วคราว หรือเลื่อนการขายไปเลยเหรอ นั่นก็เพราะว่าการมากับธุรกิจของวงการรีเซล ที่ได้เข้ามาอยู่ในวงการนาฬิกา ที่มีราคาที่คนไทยส่วนมาก จับต้องได้นั่นเอง กับตัวราคา แปดพันเจ็ดร้อย บาท หลายๆคนที่เดินผ่านช็อปก็ต้องแวะหยุดอ่านประกาศ หรืองงไปตามๆกัน ใช่ไหมล่ะครับ แต่หากติดตามความเคลื่อนไหวของราคานาฬิการุ่นนี้จาก Swatch ที่มีราคารีเซล หรือราคาขายต่อในต่างประเทศ ปั่นไปสูงเกือบเรือนละ หนึ่งแสน บาทไปแล้ว ทุกคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่านาฬิการุ่นนี้มันไม่น่ามีมูลค่ากับตัวราคา แปดพันเจ็ดร้อย บาท แล้วใช่ไหมล่ะครับ และทางผู้จัดจำหน่ายอย่าง Swatch ก็ต้องคิดหาวิธีการจัดการกันต่อไป กับการที่จะเปิดขายใหม่อีกรอบ และก็เชื่อว่ากับตัวเหตุการณ์ในครั้งนี้ จะทำให้เกิดพ่อค้ารีเซลหน้าใหม่ ขึ้นมาอีกอย่างแน่นอน ที่พวกเขาเหล่านั้นเมื่อคิดคิดดูแล้ว มันก็เป็นการสร้างผลกำไรที่ดีมากกับการลงทุนเรื่องของเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากได้คิวในการเข้าซื้อที่เมื่อปีที่แล้วจนถึงปีนี้กับทางฝั่งวิดีโอเกม ซึ่งเกมเมอร์หลายๆคนก็ได้รู้จักคำว่ารีเซลอย่างถ่องแท้แล้วแน่นอน กับตัวเครื่อง PS5 และตัวสินค้าฟุ่มเฟือยเหล่านี้ถึงไม่ได้ครอบครอง ก็ไม่ได้ส่งผลให้การดำเนินชีวิตแย่ลงแต่อย่างใด แต่หากได้ครอบครองไว้ได้ ก็อาจจะทำให้พวกเขาเหล่านั้นร่ำรวยขึ้นมา แค่ข้ามคืนได้เช่นกัน หากเข้ามาในวงการรีเซล กับทางฝั่งผู้ขาย เมื่อคิดคิดดูแล้ว มันก็คุ้มที่จะลอง แต่ก็ขอบอกว่าการรอเข้าคิวซื้อกับระยะเวลาแค่หนึ่งคืนนั้น ก็คงจะไม่เพียงพอแล้ว และมันก็ได้สร้างความลำบากใจของคนที่อยากจะซื้อนาฬิการุ่นนี้ หรือให้ของขวัญกับคนพิเศษ หรือคนสำคัญ กับงบประมาณที่สู้ไหว ที่ราคา แปดพันเจ็ดร้อย บาท ที่ได้ทั้งแบรนด์สุดหรูอย่างโอเมก้ารวมกับ Swatch ก็ต้องโดนราคารีเซล เข้ามาเล่นงานจนได้ อาจจะยอมถอยโดยไม่ซื้อเลยก็ได้นะครับ และก็ช่างละม้ายคล้ายคลึงกับวงการรีเซล ตัวเครื่อง PS5 ศูนย์ไทยเลยจริงๆ ใช่ไหมล่ะครับ ที่เกมเมอร์จริงๆ ก็ต้องหาตัวเลือกอื่นมาเล่นทดแทน อย่างเครื่อง Nintendo Switch หรือ Xbox Series แต่ตัวราคารีเซลนาฬิการุ่นนี้จะจริงแท้แน่ไหม ก็ต้องให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์แล้วว่าจะพุ่งมากกว่านี้ หรือลดมาอยู่ในระดับเดิมได้ไหม และในครั้งนี้เอง aconztv ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ